ทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นนะคะ วันนี้ก็เอาต้นกล้าผักไทยนะคะ มาอ้างซื่อๆ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก่อนลงมือปลูกก็ต้องเตรียมดิน แล้วก็เตรียมต้นกล้าที่เราจะปลูกเด้อค่ะนะคะ เบิ่งต้นกล้าของเราก็งามๆ ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้นะคะคือต้นมะเขือเปราะเจ้าพระยานะคะ วันนี้ปุ๋ยพาท่านผู้ชม จ๊ะเอ๋ ไม่ได้พ้อกันหลายวัน ว้าว อันนี้คือต้นมะเขือเปราะเจ้าพระยา จ้าจ้าจ้า บ่ได้พ้อกันหลายวันนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะนะคะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Saosurin papearn ในต่างแดนเช่นเคย วันนี้พามาทำอะไร พามาเข้าสวนนะคะ เราพามาปลูกผักนะคะ ซึ่งก็เราปลูกเสร็จแล้วแหละ <laughs> พื้นที่เต็มนะคะ ส่วนไอ้สองช่องนี้นะคะ ก็คือเราปลูกพริกของไทยนะคะ ซึ่งเพาะเองนะคะ เพราะว่าให้เขาเพาะก็ไม่ประสบความสำเร็จอีกแล้วค่ะนะคะ เราต้องรออีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละ คิดว่าน่าจะได้ลงปลูกนะคะ เดี๋ยวปุ๋ยจะแยกต้นกล้าพริก ส่วนอันนี้ยังหาที่ปลูกไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ที่ปลูกไปเนี่ยน่าจะเป็นมะเขือตอแหล <laughs> มาค่ะ เรามาหาที่ปลูกกัน รวงสูบน้ำใส่นะคะ ให้ดินมันชื้น ทำรวง ทำเป็นร่องนะคะ ปุ๋ยปลูกผสมมันแหละ <laughs> ตรงไหนแหย่ได้ปลูกปุ๋ยปลูกเลยค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องกินต้นหอมก่อนนะคะ แล้วก็ถอนต้นหอมแล้วทีนี้ก็จะเหลือต้นมะเขือ และเราก็ปลูกผักเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมคะ ก็เหลือพื้นที่อีกนิดหน่อยนะคะ ไว้สองแถว ไว้ปลูกพริกถ้าต้นมันโตนะคะ ตอนนี้ก็ขอตัวลากลับบ้านไปแล้ว